ขอโอกาสค่ะภันเตพอดีเมื่อวานนะคะระหว่างนั่งฟังธรรม ก็มีคำถามคุยกันนิดหน่อยค่ะก็เลยว่าเป็นหัวข้อที่ทุกคนลงความเห็นว่าน่าจะมาสอบถามภันเตเพื่อเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ เรื่องของศรัทธาค่ะ ศรัทธาในความหมายของพระพุทธเจ้าอะค่ะภันเต คือถ้าเราเป็นปุถุชนเนี่ยยังไงมันก็ยังเป็นแค่ความคิดใช่ไหมคะ จุดตัดที่ว่าศรัทธาจะกลายเป็นสภาวะเนี่ยตามคลิปใน YouTube ที่ฟังมาก็คือต้องเข้าโสดาบันถึงจะเป็นศรัทธาด้วยสภาวะประมาณ 30% ถูกปะคะ แล้วทีเนี้ยค่ะมันมีข้อ 1.1 ที่ว่าเป็นเรื่องของศรัทธาค่ะภันเต แสดงว่า ศรัทธาตรงนั้นเนี่ยยังไงมันก็ยังเป็นได้แค่ความคิดถูกไหมคะ
ตัวนี้ใช่ไหมน้อยหมายถึงตัวนี้
ใช่ ค่ะหมายถึงตัวนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะถ้าเกิดจะกลายเป็นสภาวะได้ก็คือต้องแตะโสดาบันถูกไหมคะแต่ว่าก็จะเป็นสภาวะแค่
ใช่
30% ตามลำดับขั้นไปจะ 100% ต่อเมื่อเป็นอรหันต์
ใช่
ค่ะแล้วทีเนี้ยค่ะ อีกพระสูตรหนึ่งอะค่ะที่เป็นลักษณะของผู้มีศรัทธาค่ะภันเต ลักษณะตรงนั้นนะคะใช้เทียบเคียงกับปุถุชนหรือว่าใช้เทียบเคียงกับคนที่กำลังจะเป็นอริยะอะค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วอย่างที่มันเคยบอกไปสภาวะธรรมเนี่ย ก็จะเป็นคุณสมบัติของอริยบุคคลทั้งนั้นน่ะ
ค่ะ
เพื่อที่ผู้ที่ยังเป็นปุถุชนอยู่ ได้ยินได้ฟังแล้ว ก็จะได้ปฏิบัติเพื่อเข้าถึงสภาวะตรงนั้นไง ก็คือให้นั้นสิ่งที่พระศาสดาตรัสมาทั้งหมดเนี่ยคือสภาวะตามความเป็นจริง มันคือสภาวะของอริยบุคคลทั้งนั้นเลย ที่นดหมายถึงก็คือ ตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยตรงนี้เป็นคุณสมบัติของโสดาบันแล้วมีจิตปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทิน อยู่ครองเรือน เนี่ยมีจาคะอันปล่อยแล้ว เป็นผู้ใคร่จะเห็นท่านผู้มีศีลเนี่ย ก็เป็นลักษณะของโสดาบันอยู่แล้ว เนี่ยคือโสดาบันแล้ว
แสดงว่าอย่างเราที่กำลังปฏิบัติกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะก็คือศรัทธาของพวกเราเนี่ยก็คือเป็นความคิด
ใช่
ถ้าเกิดว่าเป็นโสดาบันเมื่อไหร่เนี่ยศรัทธาถึงจะกลายเป็นสภาวะอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ ถูกต้อง ก็ อย่างตรงเนี้ยที่มันเตทำให้ขั้นตอนการตามบรรลุความจริงเนี่ย 1.1 เนี่ย คือศรัทธาที่กำลังอยู่ในขั้นตอนของการตามรักษาความจริงอยู่เนี่ยอย่างที่พระศาสดาตรัสไว้เลยมันเป็นการเหมือนพรูฟอะพิสูจน์อะ ว่ามันจริงหรือเปล่า
แสดงว่ากระบวนการเริ่มแรกเลยเนี่ยในการจะเข้าสู่ศรัทธาได้เนี่ยก็คือคิดแล้วก็คือเชื่อ แล้วก็อย่างลงมั่นอย่างนั้นปะคะภันเต
อันนั้น ถูกก็เป็นความคิดที่ถูกไง
ค่ะ
ก็คือ ในคู่มือการฟังธรรมอ่ะที่มันเตทำหมวดหมู่ไว้ให้อ่ะ
ค่ะ
ในหมวด02อ่ะ คือการศึกษาคำสอนของพระศาสดาตรงนั้นอ่ะ ตรงนั้นเราต้องมีความเข้าใจตรงนั้นให้ถูกต้องทั้งหมดเลย นั่นคือพื้นฐานเลยคือสัมมาทิฏฐิ เข้าใจอย่างเดียวไม่พอนะต้องทำตามด้วยไม่ใช่ว่าฟังเข้าใจแล้วแต่ก็ยังไปทำผิดๆอยู่อย่างเงี้ย มันก็จะไม่สามารถเข้าสู่สัมมาทิฏฐิแล้วก็เข้าสู่ศรัทธาได้ มันเป็นเพียงแต่การฟังเฉยๆแต่มันไม่ได้พรูฟอ่ะมันไม่ได้พิสูจน์ตามความเป็นจริงอ่ะ ก็คือแค่ฟังเข้าใจ แล้วก็วางไว้ อย่างนั้นอ่ะ
แสดงว่าขั้นตอนนี้คือการนำทฤษฎีมาปฏิบัติแล้ว
ใช่กำลังพรูฟอยู่
ค่ะ
กำลังพิสูจน์อยู่ ฉะนั้นคนที่เริ่มมาต้องการรู้ความจริงแล้วเนี่ย เขาจะต้องเอาสิ่งที่ได้ยินได้ฟังมาเนี่ย มาใคร่ครวญแล้วก็ปฏิบัติตาม ตัวนี้คือศรัทธาที่กำลัง ต้องการพิสูจน์อยู่นะ 1.1 เนี่ย ส่วนศรัทธาที่แท้จริง ตรงนี้คือ12ขั้นตอน อย่างที่มันเตเคยอธิบายไปแล้วคือ12ขั้นตอนเนี่ย มันคือการเดินมรรคของอริยบุคคลแล้วก็คือโสดาบันขึ้นไป ฉะนั้นตรงนี้จะสังเกตเห็นว่า จะมีคำว่าศรัทธาเหมือนกัน ศรัทธาตัวเนี้ย มันไม่ใช่ศรัทธาตัว 1.1 ตรงนี้นะ เห็นไหม ศรัทธาตรงที่อยู่ใน12ขั้นตอนเนี่ย มันคือกระบวนการการตามรู้ความจริงละ ก็คือของโสดาบันขึ้นไปละ คือพูดไปเรื่อยๆอ่ะพิสูจน์ไปเรื่อย จนเป็นอรหันต์ไง แต่ถ้ายังเป็นปุถุชนอยู่มันก็ยังเป็นความเชื่อตรงนี้อยู่ คือเชื่อตามหลักทฤษฎีอ่ะคือความเป็นไปได้ความน่าจะเป็นมันควรจะเป็นอย่างนั้น เริ่มเทียบเคียงหลักเหตุหลักผลมันควรจะเป็นไปได้นะ แต่ถามว่าความเป็นจริงเห็นอย่างนั้นหรือยังก็ยังไม่เห็นอยู่ดีเพราะว่ามันยังเป็นตรรกะอยู่ แค่มีความเข้าใจที่ถูกต้อง เริ่มเข้าสู่กระบวนการจะพิสูจน์ละ เพราะฉะนั้นศรัทธาตัวนี้กับศรัทธาที่อยู่ใน12ขั้นตอนมันเลยต่างกันไง เนี่ยพวกเรากำลังอยู่ในขั้นตอนนี้อยู่ไง การตามรักษาความจริง ว่าสิ่งที่มันเตบอกไปเนี่ย มันถูกมันใช่ไหม มันเป็นความจริงไหม เพราะนั้นปัจจัยแวดล้อมที่จะทำให้เชื่อเนี่ย มันก็ต้องย้อนกลับไปดูที่ศีลอีก อย่างที่ผมบอกว่าผู้มีศีลก็มีปัญญาผู้มีปัญญาก็มีศีลใช่ไหม ศีลกับปัญญาเนี่ยมันจะคู่กัน เพราะนั้นอย่างที่พระองค์บอกไว้ในมหาปุริสาวิตก8ประการน่ะที่พระองค์ตรัสว่าธรรมนี้สำหรับผู้มีปัญญาเท่านั้น ไม่ใช่สำหรับผู้ทรามปัญญา ก็จะมาโยงอีกว่าถ้าไม่มีศีลปัญญาก็ไม่มีปัญญาไม่มีก็ไม่เชื่อไง มันก็จะเหลือแค่ฟังเฉยๆฟังแล้วก็วิเคราะห์ตามมันเป็นไปได้นะ แต่ไม่ได้ลงมือปฏิบัติอย่างจริงจังไง ปัญญาที่แท้จริงมันก็ไม่เกิดขึ้นไง เพราะว่ามันไม่ได้เห็นตามความเป็นจริงมันแค่ตรึกเอาเฉยๆ เข้าใจเรื่องศรัทธาแล้วนะ ศรัทธาที่แท้จริงก็จะต้องโสดาบันขึ้นไป ถึงจะเรียกว่าศรัทธาด้วยสภาวะตามความเป็นจริง เนี่ยพวกเราก็เริ่มเข้าใจกันมากขึ้นแล้วใช่ไหม ธรรมะของศาสดา ระหว่างความคิด กับความเป็นจริง มันไม่ได้เหมือนกัน